สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาตักหิมะพี่น้องจ๋า มาซอยสายอ้อยแน่ สายอ้อยตักหิมะนะคะ เมื่อวานหิมะตก หิมะตกเบิดมื้อเมื่อวาน สายอ้อยสิตักหิมะพี่น้อง ตักหิมะซอยสายอ้อยแน่เด้อจ้า พุ่นน่ะหิมะ มันตก ตกไปปล่อยๆนะตก ทั้งวันเลยนะคะ มาจักรยาน มันก็มาตั้งไว้อย่างนี้ จังไดค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุขคนสบายดีบ่ค่ะ จักรยานตั้งกัน อืม อืม มาตักหิมะ ซอยสายงอยพี่น้องนี่ล่ะ เป็นชีวิตประจำวันแล้ว เป็นชีวิตประจำวันแล้ว หนาวมื้อนี้ก็ลบเจ็ดองศาพี่น้องค่ะ ลบเจ็ดองศาเนาะวันนี้ ตักหิมะพี่น้องเอ้ย ตักหิมะซอยกันซอยกัน เนี่ยเหรอ ตักหิมะจ้า กองจำภูเขาพี่น้องเอ้ย เพื่อนบ้านทักทาย เพื่อนบ้านเพิ่นทักทายพี่น้องค่ะ เพิ่นพักอยู่ฝั่ง เออ มาไปอีก มาไปนี่ ทำแบบไม่ตัดต่อนะคะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ ตัดหิมะ โอ้ย